กันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้นะที่เป็นโยมผู้หญิง ที่เป็นโยมผู้หญิง นะและเป็นโยมผู้ชาย และผู้ที่ฟังอยู่ทางบ้านนะที่ฟังอยู่ทางบ้านทั่วประเทศไทยและทั่วโลก นะก็จะต้องรู้จักคำว่าสามีในทางกายภาพ นะก็คือคู่ครองนะของอีกฝ่ายหนึ่ง นะเช่นผู้หญิงมีคู่ครองเราก็เรียกว่าสามี คือผู้ชายนะหรือพูดกับภาษาชาวบ้านขอประทานอภัยคือผัวนั่นเอง นะคือผัวนั่นเอง นะก็คือสามีหรือภาษามคธบาลีว่าภัสดานะก็คือสามี ทีนี้โยมผู้หญิงก็มีสามีโยมผู้ชายบางคนก็มีสามีเหมือนกัน นะเพราะว่าสมัยนี้โลกนิยมมันก็เปลี่ยนไปเปิดกว้างนะความหลากหลายทางเพศมันมีมากขึ้นนะบางประเทศก็มีกฎหมาย สมรสเท่าเทียมนะมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะก็คือ ผู้หญิงก็มีสามีได้นะผู้ชายก็มีสามีได้นะผู้ชายที่เป็นผู้ชาย พิเศษนั่นเอง เอาล่ะตรงนี้ก็เป็นเรื่องของนานาจิตตังนะและก็เป็นเรื่องของโลกเสรีนิยม ก็ว่ากันไปตามชาวโลกนะเราก็มากล่าวถึงหลักธรรม ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับบุคคลที่ เป็นบุคคลซึ่งมีครอบครัวนะสำหรับคนที่ไม่มีครอบครัวก็ได้ฟังไปด้วยว่าโอ้ พระพุทธเจ้าของเรานี่ประเสริฐมากนะท่านไม่ได้สอนเฉพาะธรรมะให้หลุดพ้นอย่างเดียว เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดโอ้ยเราไปวัดไม่ได้หรอกปฏิบัติธรรมไม่ได้หรอกไหนจะลูกไหนจะสามีไหนจะภรรยาไหนจะธุรกิจหน้าที่การงานไร่นาสาโท หนี้สินนอกระบบหนี้สินในระบบแม้มันเยอะเหลือเกินจะปฏิบัติธรรมให้มันหลุดพ้นไปจากวัฏฏะสงสารมันคงเป็นไปไม่ได้ อย่าเข้าใจผิดพระคุณเจ้า และเจริญพรญาติโยมอย่าเข้าใจผิดนะจริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมมันมีหลายระดับ ปฏิบัติธรรมชั้นสูงสุดก็เพื่อหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส นะแล้วก็ระดับรองลงไปก็เอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้นะพระพุทธเจ้าท่านสอนทุกระดับนะ สอนทุกระดับเป็นเรื่องธรรมดาของพระองค์ท่านนะเพราะนั้นเราเห็นได้ว่านี่คือพระมหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่พระองค์ได้ทรงสอนหลักธรรมไว้หลากหลายนะให้คนได้เลือกปฏิบัติ นะนำมาประพฤติปฏิบัตินะให้ชีวิตของตนนั้นได้รับประโยชน์สูงสุดในชีวิตจากหลักธรรมคำสอน เพราะนั้นในเรื่องของสามีนั้นท่านได้จำแนกไว้ทั้งหมด7ประเภทด้วยกัน7ประเภทด้วยกันนะไม่ใช่7คนนะ เดี๋ยวญาติโยมจะโอ้โหให้มีสามี7คนกันเลยเหรอ ขอเจริญพรญาติโยม7ประเภทนะ ประเภทที่1วธกภัสดา ประเภทที่2โจรภัสดา ประเภทที่3อัยภัสดาประเภทที่4ปิตาภัสดาประเภทที่5พาตาภัสดาประเภทที่6สขาภัสดาประเภทที่7ทาสะภัสดา มีทั้งหมดอยู่7ประเภท ทีนี้ผู้ที่เป็นโยมอุบาสกผู้ชายหรือพระคุณเจ้าที่เป็นผู้ชาย หรือท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยที่เป็นผู้ชาย หรือเจริญพรที่เป็นผู้หญิงนะก็จะได้ทราบว่าอ๋อ เราจะมีสามีเนี่ยนะผู้ชายจะมีสามีผู้หญิงจะมีสามีเพราะตอนนี้โลกมันเสรีนิยมแล้วนะอย่างที่บอกไปแล้วว่าผู้หญิงก็มีสามีได้ผู้ชายก็มีสามีได้ก็ต้องเลือกเหมือนกับโยมเนี่ย จะซื้อเสื้อผ้าโยมต้องเลือกสีสุขใจไหมเนื้อผ้าถูกใจไหมราคาถูกใจไหมแฟชั่นถูกใจไหมจริงหรือไม่จริงล่ะพระคุณเจ้า แม้กระทั่งโยมจะเข้าวัดโยมยังเลือกเลย เอ๊ะเดี๋ยวเราจะไปปฏิบัติธรรมเลือกดูซิ list รายการมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีกี่วัด โยมยังเลือกเลยโยม จะไปซื้อของโยมยังเลือกตลาดเลยเอ๊ะเดี๋ยวไปเดินตลาดนั้นดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวไปดูห้างนู้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแม้กระทั่งจะคบคนโยมก็ยังเลือกนะฮะโยมจะทำงานโยมก็เลือกบริษัทหน่วยงานที่โยมจะทำทุกอย่างโยมเลือกหมดเพราะฉะนั้นสามีโยมก็ต้องเลือก นะโยมก็ต้องเลือกเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดเรามาดูซิว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสามีทั้ง7ประเภทเนี้ยนะ1วัฏกะภัสรานั้นก็คือสามีเปรียบเหมือนเพชฌฆาต นะวัฏกะภัสราเนี่ยนะสามีเปรียบเหมือนเพชฌฆาตสามีประเภทนี้เนี่ยถ้าใครได้ไปเนี่ย คือเขาจะกลายเป็นคนขี้โมโห มันไม่ใช่โมโหธรรมดานะเขาเรียกโมโหร้าย โมโหนี่มันมีหลายแบบนะหนึ่งโมโหหิว หิวขึ้นมาก็โมโหพอกินอิ่มก็หายนะ บางคนเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วปูดปาดด่าทออะไรขึ้นมาทำกิริยาวาจา 2-3 นาทีพอได้ระบายก็หายแล้วไอ้สองประเภทนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกโยม แต่ไอ้ประเภทโมโหร้ายนี่สิพระคุณเจ้าเจริญพรญาติโยม โมโหร้ายนี่มันไม่ธรรมดานะญาติโยมนะ ชอบดุชอบด่าชอบทำร้ายร่างกายภรรยาทุบตี ฟกช้ำดำเขียวไปหมด ร้องห่มร้องไห้นะ แล้วแปลกนะเหมือนกรรมมันผูกพันหรือยังไงไม่รู้ นะพ่อแม่พี่น้องบอกว่าไอ้หนูเอ้ย ในเมื่อเองทนไม่ไหวนะลูกนะ ลูกก็หย่าเขาเถอะลูกเลิกกันเถอะ ไม่ต้องไปอายใครก็หรอกนะในเมื่อมันเจ็บกันขนาดนี้แล้วเนี่ยมันไม่ไหวนะลูกนะบางทีพ่อแม่ฝ่ายหญิงก็เตือน ไม่ได้หรอกค่ะคุณแม่ไม่ได้หรอกค่ะคุณพ่ออ้าวทำไมล่ะเขาตีเราขนาดนี้เขาทุบเราขนาดนี้นะ ก็หนูยังรักเขาอะค่ะ หนูยังรักเขา อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมนี่ก็คือเรียกว่าเวรกรรมมันเป็นคู่เวรคู่กรรมกันไง ไอ้คนเรามันจะเจอเนื้อคู่ในญาติโยม มันไม่ใช่แค่เห็นกันแล้วถูกใจนะเบื้องหลังเบื้องลึกเนี่ยมันมีในเรื่องของ เวรกรรม บุพเพสันนิวาส บุพเพอารวาสบุพเพสันนิวาสนี่ก็คือว่ารักกันชอบกันอยู่กันกินกันไปไอ้บุพเพอารวาสเนี่ยมันคืออารวาสจริงๆนะก็ไปเจอสามี ที่ดุร้ายคือวธกภัสดาเนี่ยญาติโยม นะเพราะจะทุบตีเตะต่อยนะ